สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับใช่ครับอะไรวะ GN Survival Game นะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ EP ที่ 23 กันแล้ว โอ้ยอย่าตีดิไม่มีชุดเกราะ 23 ครับโอเคครับวันนี้
ตอนภาคที่แล้วที่สัตว์ดุร้ายหลุดออกมา
อ๋อ EP ที่แล้วครับโอเคครับเราจะสังเกตถึงการพัฒนานะครับ โอ้ย
ครับ
โอเคครับ
แล้ว EP ที่แล้วผมเป็นเหยื่อสังเวย
คุณจะสะกิดดิครับคุณจะเดี๋ยวผมตีก็อดซิลล่าคุณตายฮะ
เฮ้ยเนมเนม เนมเนมเนม เนมผมไม่ได้ตี เฮ้ยเนมปีผมไม่ได้ตี
ฮะ
จริงๆไม่ได้ตี
เฮ้ย โอ้ยผมไม่ได้ตีเฮ้ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยผมไม่เห็นนะ
เฮ้ยมึงคิดธนูมาจากไหนกูไม่เห็น
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผมไม่ได้ตีเฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงเชื่อ มึงเชื่อมึงเชื่อกูยัง
เหลือดวงเดียว เหลือสองดวง
มึงเชื่อกูยัง
เหลือสองดวง
ไอ้เนมมึงเชื่อกูยัง
โอ้โหกูเห็นต่อหน้าต่อตาต่อจมูกต่อหูเลยตอนเนี้ย
กูรู้แล้วว่าใครครับตอนนี้สัตว์สงวนสามารถล่องหนได้ครับ
อ๋อครับ
เนี่ย
เอ้ย
ชิบหายละ
ฮะ
ไอ้กิ๊กโกง
ชิบหายละ
เบียดเบียนอะไรเนี่ยฮะ กูตัดกูอยู่เหมืองกูดี
เอาสัตว์สงวนงอนครับสัตว์สงวนงอนไปปอบหน่อย
ๆนะอาทิตย์แล้วแม่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ผมไม่งอน
ความเดิมจากตอนที่แล้ว
ไม่งอน
นะ ใน
ใจเย็นครับคุณฟอนใจเย็นครับเดี๋ยวจะส่งทรายไปให้ครับเอาไปเล่น
อะไร ผมเขาคู่ไหม
แต่
เดี๋ยวได้ขำค้างครับ
เอ้ยเนม เนมเฮ้ยเนมเนม
ขนาดไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะเนี่ยยังข้างบ้านตกนรกอยู่เนี่ย
เอ้ยเนมเนมเนมเรามาเริ่มเรียงเหตุการณ์ก่อนเมื่อกี้แค่เราสองคนธนูมาจากไหน
ฮะ
ผมไม่รู้ว่าธนูมาจากไหนก็สงสัยเหมือนกัน
ผมจับกล้องไว้ได้ครับ
เย้เวลอัพแล้ว
เฮ้ยจะดูเหมือนกันหมด
เฮ้ยผมเปล่าไม่เดี๋ยวขวาน
กูรู้แล้วกูรู้คนร้ายแล้ว
เออ สี่นอน
นั่น เฮ้ยอะไร
นี่ไง
เนมเนมเรามาตั้ง EP นี้ว่าอะไรนะไหมคาเซรอนกันดีกว่า
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บปุ๊บต่อครับถึงไหนครับเมื่อกี้ เอ้าโอ้โห
อุ้ย
ศพกระจาย
ตะกี้เห็นไหมครับซอมบี้บินได้
เมื่อกี้ผมก็เห็นครับคุณเห็นอย่างที่ผมเห็น
เมื่อกี้ซอมบี้กระโดดมาบินเลย
เฮ้ยB1
ฮะอะไร B1
ไอ้ B1
อะไรวะ B1 พบกับ B2 เหรอครับเจริญครับ
เฮ้ยไอ้ต้น
เฮ้ยเฮ้ย
มาไถไม้
โอเคครับ
อย่าเอานู่น
เอามา เอาไม้มา
เอาละฮะ
ไม่มี อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อย่าเอาหนูเลยหนูไม่มีไม้
เอามา
อ้าวครับอ้าว0,000ไปแล้วครับ โอเคครับ
ลุงเนมรอด้วย
รอด้วยทำห้าเลยครับ
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
เดี๋ยว episode นี้เราทำอะไรกัน เออแม่งได้เล่นลูกธนูฟรี
ไม้มา นี
มาหมดแพ็คครับ
่
โอ้ยเหลือรอเดียวรอเดียว
มาครับมาครับ
ตอนเดียว
เอา
มาให้ขอไม้หน่อย
ลุงเนมช่วยด้วย
ประตูหัวครูนี่มันยังไงเนี่ยเอา
ขอไม้หน่อย
ไม้ครับไม้ไม่มีไอ้ต้นได้ยังครับ
เนมเนมเนม
ต้นมันเนียน
เนม
ฮะ
เนมเนม
ผมไม่มี
มีภารกิจเดี๋ยวไปก่อนแล้วกันเล่นกันไปก่อนปะ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
โอเคครับ
ไปหาสัตว์ดุร้ายต่อ
เขาไปทำภารกิจที่ใหญ่ยิ่งนะครับตอนนี้ โอเคครับเหลือพวกเรา
เฮ้ยสี่รอด
เหลือเพียงพวกเราครับ
เด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนั้น
โอเคครับเหลือตอนนี้เหลือคุณล่อน
โอ้ โอ้ขวัญ
ครับ
เบอร์เซิร์กวิ่งไปแล้ว
หลุดครับระหว่างรอเน็ตหลุดก็เลยไปถือไปแย่งเอยไปคว้าไอติมมาแดก
อ๋อไปคว้าไอติมมาแดกเลยแดกไอติมตอนตีหนึ่งนี่แหม่ได้ feel มากเลยครับ
มาดู
แบ่งผมนี่
เนม
เอ๊ะตัวอะไร
ผมโดนลากเอา
เฮ้ยหลังคาบ้านกูเป็น skeleton เกิดแล้วอ่ะ
ไอ้วัวครับวัวครับ วัวครับ
โอ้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 
ไม่แจ็คกี้ แจ็คกี้มึงทำกูเงี้ยแจ็คกี้มึงทำกูเงี้ย แจ็คกี้มึงตายเถิด
เนม
ฮะ ใครเรียก
ผมจะตายแล้ว
แต่กูสู้ไม่ได้เลยไง อ้าวนั่นดับ เอาดับไปพร้อมกันครับดับคู่ครับ ไม่กำลังสู้กันอยู่ดีดับคู่ไอ้สัตว์แจ็คกี้เอา กูแดกขนมปั๊บแจ็คกี้เดี๋ยวกูแดกขนมปั๊บ
ตอนนี้ซีรอนเขาไม่เห็นผมแล้วนะฮะผมเลยรอดตัวไปครับ
อ๋อครับ คุณมีประโยชน์
โอ้ยชิบหายกูจะโดนธนูไล่ยิงตาย ตายตายตาย
ผม
คือผล
สงสัยมานานแล้วไอ้แก่ตัวนี้เมื่อไหร่ขนมึงจะขึ้นกูเห็นมึงเกรียนตลอดเลย
เฮ้ยให้มันกินหญ้า
<laughs> ตั้งแต่ EP ไหนครับผมเห็นมันแม่งเกรียนตลอดเลย <laughs> อ้าวเหมือนใครสังหารมันครับแหมคุณนี่เลือดเย็นจริง
ตายตายตายอุ้ยเลือดเหลือหนึ่ง
ตายไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือเกลแม่งตาม
ไอสัตว์ฆ่ามันทำไมนะโอ้แม่งยิ่งมีจำนวนจำกัดสัตว์ ครับ
อุ้ยวิ่งไปไหนก็เจอแต่
อร่อย
skeleton โอ้ skeleton นะเลือดเหลือหนึ่ง
อร่อยอร่อยครับแม่
ไอ้เฮียแม่งโจรเก่ามาแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ตัวอะไรวะน่ะ
เสือภูเขาไอ้เสือภูเขาเป็นสัตว์เซลล์เดียวนะเว้ย
นะ
เฮ้ยแม่ง drop ธนู
เซลเดียว
ผมถามอย่างคุณเรียนโรงเรียนอะไรเนี่ย
โอ้ย
<laughs> ไม่อยากจะบอกชื่อสถาบันให้โด่งดัง
คุณส่งโรงเรียน ไม่เท่าสาธิตมชผมครับ เพื่อนผมแม่งเสือกไปนั่งหน้านั่งดูเดี่ยวอะ เดี่ยวเก้าอะอยู่เชียงใหม่
เออไม่มีไม้
อ่า
โคตรเหี้ย
ผมไม่มีไม้จริงๆ
ไอ้ต้นเอามา
ครับจัดการกันเองครับลายนั้น
มีปัญญาไปตัดเองสิ
ว่า อุ้ย ไฟอ่ะอุ้ยแม่งเล่นละ
เรียบร้อยครับวิ่ง
แม่งเล่นแล้วแม่งเล่นแล้วเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเจอของหนัก
ผมจะถือเกลลิ่งสาดหน้ามันเลย
เดี๋ยวเจอสิงโตมันสัตว์เซียวเดียว
โอ้โห แกลลิงสาดหน้าโอ้โหคุณโหดร้ายนะ มึงไปเอาแกลลิงมาจากไหนวะ
เดี๋ยวเป็นสัตว์เดียวเดียว
โอเค เอาทำไมจู่ๆพวกคุณเงียบไปครับ
กำลังเคลียร์กับโจรอยู่
กำลังหลบหนีจากซีรอน
อ๋อ
มันอยู่ตรงนู้น
กำลังหลบหนีจากซีรอน
เอ้ย
อุ้ยไม่โดน
ตัวอะไรยิงกูยืนขึ้นเลย สวยแล้วสวยแล้วเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วเออรอด
เอื้อ โดนได้ไงวะ ธนูอยู่ไหนเฮ้ยสัตว์ดุร้ายอยู่ใต้ผมครับ
อ๋อ เออ
เออ แม่งมีเป็น
อ้าว
เผลอฆ่าแล้วแหละ
ทำไมอันนี้ไม่ติดวะ ต้องมานั่งตัดอ๋อมันเพิ่งติดครับโอ้สุดยอดครับปลั๊กอินครับ ดิวดิวดิว
ว้า
โอ้แม่ง drop เต็มป่าเยี่ยม
โอ้
อ่ะหลับครับ
โดนสัตว์ดุร้ายเคลียร์แล้ว
<laughs>
กูรู้ละบ้านกูเป็นรูเพราะเหี้ยอะไร บวกแดก
พวก
เอ้ยมีปวกด้วย <laughs> ขอไปดูหน้าปวกหน่อยครับเป็นยังไง
บวก ผมเพิ่งจัดการไปเมื่อกี้ครับ
อ๋อปวกอ๋อรู้สึกว่าจะเป็นปวกตัวใหญ่นะครับเนี่ย
กูอยู่ในเหมืองของกูดีๆมา
เหมือนพ่อปวกเลยนะครับเนี่ย
อยู่ดีแม่ง อยู่ดีแม่งสว่างเลย ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ลงมา เฮ้ย รู้แล้วทำไมบ้านมันรู
ปวกใช่ไหมครับปวกกิน
บวกแดก
ปวกตัวใหญ่
หาทางเข้าง่ายๆหน่อยสิ
ไม่อยากจะพูดอะนะ
ว่าบ้านกูโล่งมาก
พูดแล้วรู้เลยอะนะ
พูดแล้วรู้เลยนะ โอเคครับเก็บของ
2 EP มาแล้วผมตายกี่รอบนับไม่ถ้วนแล้วมั้ง
ตายเพราะอะไร
เป็นการตายที่ไร้สาระที่สุดแล้ว
<laughs> แม่งตายอย่างมีสาระแม่งถ้าเกิดไปถ่าย Survivor คนเดียวแม่งจะรอดไหมเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดถ่าย
แม่ง
ไม่
hardcore mode นะแม่งตายก่อนพวกเลยต้น
<laughs> ไม่ EP ที่แล้วครับโดนสัตว์ดุร้ายตะครุบตายเลย
พาร์ทนี้ไม่รอดครับ
ตะครุบเลยเหรอครับ
ภาคนี้ครับกำลังขุดหินอยู่แล้วลวกไปหาสัตว์ดุร้ายตรงนั้น
ดุร้ายด้วยนะ
ขอบคุณที่ชมครับ
แม่เขารับคำชมด้วยนะสุดยอดนะ
อยู่ข้างหลัง แกอยู่ข้างบน
ผมก็ไม่รู้ว่าผมใครแม่งตั้งผมเป็นสัตว์ดุร้ายแต่มัน
ตอนแรกแม่งเป็นสัตว์สงวนนะตอนนี้แม่งเป็นDanger Monster แล้วนะ
เนี่ย ตั้งแต่ เอ๊ะไม่ตั้งแต่แหกกรงมาเป็นสัตว์ดุร้ายเลย
ไม่รู้คราวหน้ากูจะเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ย
กูอาจจะกลายเป็นเหี้ยก็ได้
ตัวเฮียอะไรดี
คอมโมโดดากอน
ของ
กูอาจจะกลายเป็นเหี้ยนี่ก็ได้
คอมมานโดโอ้โห คอมมานโดดากอนโอ้โหชื่อเขาสวยเนาะ
โคโมโดะเว้ย
แหม่แหม่พี่ปอนเกียร์น่ะเกียร์ทีบอ่ะ
คอมมานโด
อ้าวขี้โกงเหรอมึงขี้โกงเหรอครับ
โอ้ยตัดดูได้ ตายโดนละ
อะไรน้อง
อืมอืมอืม
น้อง น้องอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูตามไม่ทัน
หยอม
ไอ้เหี้ยแหลกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยข่าวดีครับอีก10 นาทีปิด episode นะครับ
ทำไมไม่เห็นกู
กูขึ้นมาแล้วมึงอยู่ไหน
คือ เหี้ยไม่เห็นกูจริงเหรอวะ
อย่าให้กูทีวีนะเว้ย กลับไปแล้ว
เฮ้ยอีก10 EP เอ้ยอีก10 นาทีปิด episode นะครับ
10
จริง
EP
มันจะโหดร้ายขนาดนั้นนะ
กูแม่งเล่น เล่นจนง่อยแดกอะ
เฮ้ยเหมืองนี่ใครมาลงเนี่ย
โหลูกปอนไม่เห็นเราจริงเหรอเนี่ย
Y เท่าไหร่นะครับ Y 3.7
ฟาดทอครับ
ตัวดากอน
คอมมานโด
เออมันเหมือนคนชอบอ่านว่าคอมมานโดงงอยู่
อ้าว แล้วคุณอ่านว่าอะไรครับ
โคโมโดครับ
โคโมอะไรวะโคโดโม
โคโมโด
ความจริงไม่ไหนว่าไอ้นี่โคโมโดอะไรเนี่ย
โคโมโด
โดโด
นี่
โคโมโดครับ
ผมก็ไม่รู้นะมันคือตัวเหี้ยนะ
อ๋อ
มันคือยากตัวทองครับ
คอมมานโดครับคอมมานโด เฮ้ย
มันก็คือตัวเหี้ยนี่แหละครับ
เฮ้ย
ผมก็
เฮ้ย
คอมมานโด
ไม่รู้ว่าคือเหี้ยอะไรนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
เนมเห่าเนมเห่าครับไอ้คลิป
เฮ้ย กูเจอ
โดนโดน
diamond เนี่ย สี่ก้อน
รับทีพีด้วยโรงแรมทีพีด้วย
อะไรครับอะไรครับไม่ไม่ไม่ครับไม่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 
ไม่
ทีไปปุ๊บแม่งลงลาวา
ไม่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  กูแม่งเมื่อกี้เผลอผมเผลอขุดว่าวครับแม่งเจอเลย
โอ้ขุดว่าว
โรงแรมครับโรงแรมครับ
ฮะ
เพราะความว่างช่วยคุณได้
ตอนนี้ทีมงานของเรานะได้เจอกับสัตว์ดุร้ายตนหนึ่งนะครับ
อะไรนะครับ
กำลังขุดอะไรไม่รู้อย่างสนุกสนานนะฮะ
อ๋อกำลังขุดอยู่แล้วครับ
ค่อยๆถอยทีละก้าว
อ๋อแล้วครับเอ้ยโชคดีผมไม่เจอเนี่ยเพราะผมกำลังวิ่งในเหมืองอยู่อะ
กำลังถอยทีละก้าวโอ้โห เอ้ยอย่าเอาผมเลย
วายเท่าไหร่
เอ้ยแม่งขำค้าง
เจ็ด
จู่ๆเป็นทีวีมาได้ไงไม่รู้
มันต้องมีของแรงในนี้แน่เลย
เมื่อกี้กำลังยืนมองมันอยู่แล้วจู่ๆวาร์ปมาเฉยเลย
โอ้ยมีถ่านด้วยครับ
เอ้ย เฮ้ยโอ้ย
เจริญพรเถอะโยม
แหม เอาหายไปไหนแล้ว
ใครมาแว้นแถวนี้วะ
นี่แหละ แต่คิดว่าธนูมันจะไปไม่ได้นะ
เหมือนพวกคุณจะมันกันมาก <laughs>
มันมากเลยผมเป็นเป้าให้พวกคุณยิง
วิ่งหนีหมาป่า
อย่ารังแกผมเลยผมเป็นแค่ทีมงานตาแดงๆคนหนึ่ง
ตาแดงไง
โอ้โห ทีมงานตาสีม่วงใช่ไหมครับ <laughs> แม่งโดนแกล้งบ่อย เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้เกมผมค้างทีหนึ่งแล้วอยู่ดีเกมแม่งก็ลื่นหัวแตกเลย เฮ้ยลื่นมากจริงเนี่ย เฮ้ย อ้าวอยู่ดีคอมกูแรงขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ
มันอาจจะโดนสัตว์ดุร้ายเสกมันก็เป็นได้
รับ
อ้าวไอ้ต้นควย
รับ
TVA หาวข้อ ไอ้เหี้ย
รับ
มีการรับด้วยนะ
รับเออได้โปรดโอ้จะดีเอาสัตว์ดุร้ายแห่งนี้
ไม่ได้ครับ ไม่ TVA เดี๋ยวแค่นี้มันก็ขี้โกงสัตว์แล้วนะไม่ TVA โอเคครับ จะเอาไงดีครับจะรับดีไหมครับ
โอ้สัตว์ดุร้าย โอ้ยทีเดียว
โอ้ ไม่มี
โอ้ลุงปอนโหดอะเดินก็ไปใกล้วาร์ปมา
เฮ้ยเจอเหล็กยังดี
ลุงเนมขุดทองไหม
ไม่ขุดครับ ไม่มีทองให้ขุด
ขุดทอง
ลุงเนมอยู่เหมืองไหนวะหาไม่เจอ
ก็เหมืองที่ลงโอ้ยลืมไปไม่ได้ดูรายการกู
น่าเศร้า
<laughs> มันน่าเศร้าเยี่ยงนัก
เอ้ยเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวมา
เดี๋ยวก็อ๋อ
เสียใจเนี่ย ทีมงานผมแม่งไม่ดูรายการ
อ๋อไหนวะ
เอ้ยเนมตรงนี้วิวผมดีนะ
อ๋อวิวดี
สีอะไรสีอะไรสีอะไร
สีม่วง
ใส่สีอะไรสีอะไร
สีม่วง
วีดีสีอะไรอะคุณ
<laughs>
เฮ้ยอย่าเอาคอมโมโดดราก้อนมาที่นี่นะ
บ้านใครไม่รู้
โคโดโมดากอน
<laughs> ใส่ซึมซับกันเลยทีเดียว
อีก5 นาทีนะครับจบ episode
ครับผม
ไฟยังไม่ไฟยังไม่ไฟยังไม่
โอ้ ย เอ้ยรู้ได้ไงวะ โอ้โหเขียนได้แป๊บเดียวตายอีกแล้วอะไรวะ ไม่เคยอยู่ได้เป็นตัวเป็นตนสักที
เอาได้ยินเสียงซอมบี้ตาย
อาจจะเป็นเสียงต้นก็เป็นได้ <laughs> น่าเศร้าเสียงซอมบี้
เดี๋ยวรอผมครับไอ้นี่ก่อนไอ้ไฟแช็กจะมาเผาให้หมดเลย
โอ้โห จับตัดออกจากเซิร์ฟเลย
ผมคลิกแล้วก็แบนแล้วก็แบน
เดี๋ยว
IP อ่ะ แล้วก็เตะออกจากกลุ่ม
โอ้โห เออ
ต้นถึงกับไปฟ้องป่าไม้กันเลยทีเดียว
ป่าไม้ ทำไมต้องป่าไม้วะ
เอา มาฆ่าคุณ
พี่มันยังไง เอ้ยเนมมาดูบ้านผมมันเริ่มเป็นตัวเป็นตนแล้ว
จับเดี๋ยวผมกำลังหา
บ้านมันต้องเป็นหลังใช่เหรอ
โอ้ขอโทษบ้านเนี่ยเป็นหลังครับ
ทางออกอยู่ เอ้ยข่าวดีครับเพื่อนๆกูหลงเหมืองครับ
ลงลาวาค่รับ
เย ลุงเนียมถึงกาลประวัติศาสตร์
ยังครับยังครับ ไอสัตว์หายากอย่างผมเนี่ยมันไม่มีวันสูญพันธุ์ง่ายๆ
จนป่านนี้ยังไม่มีบ้านอยู่เลย
กูมีแล้ว
เอ้ย ทำไมผมทุบดินไม่ได้
มึงจะเกณฑ์กูก็เกณฑ์นะขออย่างเดียวอย่ามาเจาะมึง
อ่ะ อีก3 นาทีอีก3 นาทีปิดกล้องขอกลับบ้านดีกว่า อืมอืมซอมบี้
หาทางกลับบ้านไม่เจอ
อืม อืม
อยู่ในเมืองมันเหงาเหลือเกิน
คุณแหลมากครับ
อยู่ในเมืองมันเหงาเหลือเกิน
เหงาครับเหงา <laughs> เอ้ยเจอทางใหม่เลยครับ
เนี่ยมาเที่ยวไหม
เดี๋ยวกำลังไปเที่ยวครับกำลังขึ้นไปครับ
หืม ทำไมบรรยากาศมันเงียบกริบอย่างนี้
ก็ดูสิครับเวลาที่เราถ่ายตอนนี้มันกี่โมง
ห้าม
เที่ยงคืน
ครับ
เที่ยงคืนอีก38 นาที
เที่ยงคืน 15 นาที
คุณแน่ใจเลยครับ คุณแน่ใจเลยครับว่าตอนนี้ตอนเที่ยง
เอ๊ะตอนนี้เพิ่ง6 โมงเองสรยุทธก็มาแล้ว
อือหือถอยสอยรุดกำลังแปรงฟัน
โซโซรุต
โอเคครับแวะดูบ้านคุณล่อนก่อนจากดีกว่าครับ
สนใจไปหาสัตว์ดุร้ายไหม
ไม่เป็นไรครับ เกรงใจ โอเคครับไปยังครับปิด episode ยังครับ
อ้าว slash home ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
เฮ้ย
เอ๊ะขึ้นมาข้างบนดิ
เฮ้ย
ปิดนะครับปิดนะครับ
มา
กูกำลังใกล้ตายแล้ว
เอ๊ะ
เนมกำลังจะตายไปกับคำว่า
ไอ้ย่ามีที่ดูด้วยไอ้เจ๋งว่ะคุณคิดได้ไงเนี่ยโอ้โหชอบชอบชอบ เอาครับ
เป็นสิ่งที่ลุงนิดไม่ได้
เฮ้ยดูถูกอะแล้วมึงทำได้ไหมสัตว์ <laughs>
ผมทำได้นะแต่ผมไม่มีวัสดุเพียงพอ
เอ้ามึงไปล่าของมามึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหรอครับเนี่ย
ล่าไปก็โดนไล่ฆ่า โดนสัตว์ดุร้าย
โอเคครับเราจบ episode ดีกว่าครับแม่งจะตายคาคอม
ทองก่อน
โอเคครับผมนะ ปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะครับ จะให้กูปิด
จะรีบปิดไปไหนเนม เนมง่วงเอาเนี่ย
จะรีบปิด ไม่ได้ง่วงครับ แม่กูนั่งอยู่ข้างนี่ครับ โอเคครับเอาอย่างครับปิดแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวลุงบอลเอ้ยเดี๋ยวลุงปอนบอกจะเอาอ่ะ
ใครเหยียบฟาร์มวะ โอเคครับปิดแล้วนะ มึงจะให้กูปิดเนี่ยครับกูไม่ให้กูปิดกูปิดแล้วนะครับ
โอ้ย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปนี้ผมสวัสดีครับไปเจอกัน episode หน้าผม
เยอะหน่อย
โอ้หนูๆอย่าลืมเมื่อดูคลิป GNgamer จบแล้วนะครับชอบก็กดไลค์กันด้วยชอบมากกดไลค์กันโปรดเจ๋งกดแชร์น่าติดตามกด Subscribe นะครับผมและเรายังสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับโดยการที่ไปกดไลค์แฟนเพจ GNgamer หรือหาแฟนเพจได้ตาม description หรือใน channel ของ GNgamer ได้เลยและสามารถเข้าร่วมมาในกลุ่มสามารถโพสต์คลิปเจ๋งๆฮาๆแชร์กันได้ในกลุ่มนี้นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ขอบายไปแค่นี้ผมสวัสดีครับเจอกันในน้อง